นะครับวันนี้ผมกับเกม World of Tanks นะครับกับรถถัง Matilda Tier ห้านะครับของสหราชอาณาจักรนะครับ วันนี้ผมก็มีคนรับเชิญมาเล่นด้วยนะครับ ก็คือเขาชวนผมทำมาแหละ พร้อมยัง
Yes.
ไปลุยกันเลยนะครับ
Crusader
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแค่ สามสี่ ตาเท่านั้นนะครับ มาดูกันว่าเราจะไปลงนรกหรือขึ้นสวรรค์นะครับผม เพราะว่าก็ไม่ได้เล่นรถถังเบาเก่งขนาดนั้นนะครับ หลอยไม่ค่อยเป็น ไปข้างหลังไม่ค่อยได้ครับ ไปข้างหลังปั๊บก็จะเจอแบบ surprise motherfucker ครับ หายไปเลยกับตานะครับผม
หลักการเล่น แอล ที ไม่ง่ายไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก
ครับ ซึ่งรถถังคันนี้ก็มีข้อดีอยู่เยอะนะครับ ตรงที่ว่ากระสุนมันยิงนาทีละสองนัดมันว่ามันเป็น auto reload ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ auto reload
รถ magazine
ใช่รถ magazine magazine ละสองนัดนะครับ แต่ในชีวิตจริงไม่รู้ว่ามันใส่กี่นัด ในเกมแค่สองในชีวิตจริงน่าจะมาสามสี่นัดแหละ ถ้าตามจริงนะ แต่ช่างเถอะไม่รู้เรื่องรถถังมากหรอก เออ ลืมให้ดูของแต่งรถถังเลย ผมขอโทษ เดี๋ยวค่อยให้ดูตาหน้านะ โอ้โหแล้วทำไมวันนี้หาห้องนานจังวะ
บรอ
วันนี้หาห้องนานมากๆเลยครับผม
<laughs> หาของนั้นพูด
เราก็รอเพลินๆนะครับ อย่างสบายใจ แล้วก็เจอห้องนะครับผม
โอเค ต้องให้ต้องให้พูด
แต่เขาต้องให้พูดครับ พูดถึงจะถึงมันถึงจะมานะครับ
โอ้ Crusader ก็ต้องระวังซูร้อยวายด้วยนะ
คันไหนฮะ
ซูร้อยวายยานพิฆาตโซเวียตอะ
อ๋อสโลวา
ลูกทองมันเถื่อนนะ
เถื่อนเถื่อน เดี๋ยว
จะเจาะเบาแต่มันแรง
ทำไมเจอรถถังเบาไอ้นี่แล้ววะ หน้าตามันดูประหลาดอะแต่ว่ามันน่าจะยิงแรงอยู่มั้ง ชื่ออะไรมันนะอ่านไม่ออก
รถถังคันไหนวะ
ไอ้รถถังกลางอะไอ้น้ำตาลอะเออที่มันดูแปลกๆอะ
อ๋อไอ้นี่เหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่า โอเคเราก็จะมาซุ่มโจมตีนะครับผม อยู่ตรงนี้แหละ มาละ
สกาเวนเจอร์เหรอ
Panther
ใช่ใช่
แพน
สกาเวนเจอร์ใช่ใช่ใช่
สกาเมเจอร์ ไม่ได้ ไม่มีล็อกยิงอ่ะ เดี๋ยวเอาคันข้างหน้าให้แล้วกัน โอ้โหหนีเร็วจังวะ
ฟิวรี่ฟิวรี่หวังว่าจะยิงเข้านะ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวหาที่อ้อมก่อน มัน มันนั่นไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ตอนนี้
โอ้ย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 มาผิดมาผิด
ทีสิบสี่ระวังถอยมาถอยมา อยู่แถวนั้นสามคัน
ครับครับครับ back back back
โอเค ตอนนี้เรา ก็
come back come back
รอครับ รอกิน โอ้โห สามเก้าหกนะครับ เก้าหก เขาเห็นแล้วละ เขาเห็นแล้วละ ยิงเคลียร์รางกระสุนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งของฝั่งเพื่อนนะครับ ที่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งเราก็ปล่อยให้เขารับชะตากรรมไปก่อนแป๊บนึง
โอ้โห ทิ้งผมอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้ง เดี๋ยวไปช่วยทีหลังไง
ครับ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 โยกไปก่อนเลย เพราะฝั่งนี้ก็หนักหนาสาหัสน่าดูแหละ
มุมกด มุมกดรถถังคันนี้มันไม่ได้อะ
โอ้ ยโอ้ย
เรียบร้อยครับ
ไป
แตกไปหนึ่งนะครับ
ว่าใช่
เอ้ย โอ้โห ไม่ทันละ
เจอแบบเนี้ยถอยด่วนๆเลยคุณ
น่า น่าจะถอยไม่ทันแล้วจังหวะนี้ โอ้โห
เดี๋ยวรับชะตากรรม
รับชะตากรรมนะครับผม เรียบร้อยครับ แตกครับผม มาเดี๋ยวผมไปดูของแต่งก่อน
อ่าโอเค วี เค สามหกศูนย์หนึ่ง เอช เอฟ เค
ไปหนึ่งนะ ก็ดูของแต่ง ของรถถัง เอิ่ม นั่นแหละ ชอบลืมชื่อรถถังตลอดเลย เวลาเล่น เอายังดูไหมเนี่ย ผมขอตัดก่อนนะ รอ รอตาหน้ามา มาแล้วนะครับ เออ แล้วก็ ไอยุทธุปัจจัยเนี่ย ผมใช้เป็นไอ้นี่นะครับ เออกล่องชุดปฐมพยาบาลนะ แบบ สารพัดประโยชน์ แล้วก็เอาที่ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ กับชุดปฐมพยาบาล เพราะว่ากันไอ้พวกผู้การมันเจ็บนะครับผม แล้วก็ ของกิน ง่ายๆ ยุพกร
ยุทธภัณฑ์
เออ นั่นแหละ
ยุทธภัณฑ์
ยุทธภัณฑ์ ขอโทษ แหม อ่านผิด นี่พันนิดหน่อยก็ไม่ได้นะ
<laughs>
เอาน้ำชามานะครับ แล้วก็เอาน้ำมันมา
แก้แก้
เพราะว่ามันจะได้แบบ ไปเร็วนะครับ คันนี้ค่อนข้างช้าระดับหนึ่งเลย แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ก็เอาประมาณนี้อ่ะ เอาตัวระบายอากาศอี แล้วก็ไอ้บรรจุกระสุน แล้วก็ เออ การส่วนโอ้ย พูดเร็วโพด เอาตามนี้ง่ายๆ โอเคปะ ลุยกันต่อเลย มายัง มายัง เร็วๆ ไปแล้วเด้อ
ลวกลวก
ลุกรวก ไปเร็วๆ ง่ายๆนะครับ
เอาลวกลวกไปก่อน
เราก็มาเร็วนะ ห้องนี้มาเร็วมากเลย ปกติจะเจอช้ามาก โอ้
โอ้โห
ทำไม
ก็เจอนานสักสองนาทีเลย
ทำไมเจอรถถังแปลกๆวะ เห็นไหมไอ้คันนั้นน่ะ ไอ้แพน แพนเทอร์เปล่า ไอ้ไอ้ขึ้นชื่อด้วยแพนเซอร์อะ แต่ว่าอ่านตัวข้างหลังไม่ออก
เออ อิสเตอร์
อิสเตอร์เหรอ ทำไมรถถังมันดูตลกจังฮะ
นี่มัน อีเซอร์
อืม
บี พี ซี ซี ก็ เอ อาร์ แอล ของฟรานซ์นั่นแหละคุณ
อ่า แต่มันดูตลกอ่ะ
ฝรั่งเศสอะ
มันดูตลกมันไม่ได้ดู
รถถังย้อมแมว
ย้อมแมว อ๋อรถถังย้อมแมว
รถถังย้อมแมว เอ อาร์ แอล อ่ะคุณ
อ่ะฮะ โอ้พระเจ้า
รถถัง เอ อาร์ แอล อ่ะ
ครับรู้แล้วนะ
มันมามีโมเดลใหม่อ่ะ
ตอนนี้ก็กำลังรอให้เพื่อนไปเปิดแมปอยู่เราก็เป็นรถถังเบาที่น่ารักนะครับ
โอ้โห
เราก็เจอ
รถ
ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ห้ามมาทางนี้คนเดียวชอบมันชอบมาลอยทางนี้เอ้าตรงนู้นกี่คันวะสามสาม ฝั่งเราหนึ่งฝั่งเราหนึ่งรถถังกลางมาแล้ว โอ้โหแล้วเป็นคันที่เกียร์เข้าไส้ละ
เออถอยมาเลยครับ
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ถอยเลยครับ
เออนั่นไง หนีแป๊บ รถถังหนัก
สวยเพื่อนสวย
อะไรรถถังหนักเข้าแล้วไอ้
เออ
เค วี หนึ่ง
สกูด้า ผมกดไม่มีก็เอาหม้อผู้การนี่แหละค่ะ
เรียบร้อยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว เพนเซอร์สี่เออตัวท้ายก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมไม่เป็นไร รู้จักรถถังไม่กี่คันหรอกบนโลกวันนี้เอ้ามาจากไหนวะ เพื่อนแตกครับเพื่อนแตก
โอเค ถอยมาถอยมาถอยมาถอยได้อยู่ถอยได้อยู่มันมีช่องเขาให้ถอยอยู่
ไม่ทันแล้ว ผู้การบาดเจ็บอะ
โว้มีคนยิง ถอยมา ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตายแล้ว โอเคครับก็ตัดเหมือนเดิมกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ได้รับชัยชนะนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่สำหรับรถถัง Crusader นะครับผม มั้งนะ
อืม
เล่นไม่ออกจริงๆครับวันนี้เล่นไม่ออกเลย ไม่ได้วอร์มนะครับโผล่มาก็เล่นเลยเพราะว่าวันนี้เอ่อ สมาธิไม่ค่อยมีนะครับ
เอาสมาธิไม่ค่อยมี
ใช่ครับเพราะว่ากำลังแบบ
เออ
กำลังจัดการโปรแกรมในคอมอยู่เพราะว่า จะได้แบบหันหน้าอัดเกมในคอมด้วย โอเคครับเราก็ไปกันเลย หน้าตามันดูตลกจังรถถังเยอรมัน
ก็มันเป็น เอ เอ อ่ะคุณ
เอเออ่ะ
อืม
อ้าวคิดว่า เอ เอ เขาจะใช้อีกแบบนึงสิ แบบไอ้ที่มันหันป้อมได้สามร้อย สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ยิงแบบปัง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 ขึ้นฟ้า
มันมีปืนแปดแปดด้วย
แปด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 มิลลิเมตร
ปืนแปดแปดกับปืน เอ ใช่ก็ ตระกูลแฟลกอะ
แปลกเหรอ
พวกตระกูลแฟลกแฟลกแปดแปด
อืม แปดแปดนัดเดียวพอง
แปดจุดแปดเซน นัดเดียวนัดเดียวพองดับ
<laughs> ช้าฉายาในไอ้นั่น สตอมอะอะไรวะ ไอ้สงครามฟ้าลั่นอะ
ตุมทีเกอร์เอ้ย เออ
ใช่
ตุมพันเซอร์
ตูมพันเซอร์ นัดเจียบพ่องตาย
นัดเดียวพองดับ เอ้ย
หายหายเลยอะ
ไม่ธรรมดา
หายไปจากโลกใบนี้เลย กลัวมากถ้า
โอ้ปืนร้อยห้าสิบเซนเอ้ยร้อยห้าสิบมิลน่ะ ไม่ตายก็พิการน่ะ
อ่า
เล่นวอร์ทันเดอร์ได้เหรอเอาอ่ะหืม
ไม่ไหวไม่ไหวเครื่องนี้เล่นไม่ไหวข้อมูลเก็บไว้นะแต่ว่าการ์ดจอมันสู้ไม่ได้ ภาพสวยเกิน
อ๋อปรับภาพลงเลย มันมีตัวหนึ่งอ่ะที่แบบภาพกากเลยอ่ะ
ปรับโลสุดเหรอ
กากแบบกากจ๋าเลยอ่ะ เป็นน้ำมันแต่ก็พอเล่นได้
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ เค วี หนึ่งนำก่อนเดี๋ยวเราค่อยขับตามไปเพราะว่าเราโดนเล่นก่อนแน่เลยคันแรก เห็นปั๊บเอารถถังเบาก่อนนะจังหวะแรกอะมันบาง
เนี่ย หันปืนได้สูงขนาดไหนหันมาดูดิ
เห็นปะ โอ้โหสูงมากเลย กาแบบสอยเครื่องบินเอ้ยข้างๆข้างทีสามสี่ทีสามสี่
เดี๋ยวแล้ว
ทีสามสี่สู้ได้แต่ถ้าถ้าเป็นรถถังหนักมาได้เอ้ยรถถังพิฆาตรถถังพิฆาต
เฮ้ย ที่สามห้าสามห้าที่สามห้า
เข้านิดเดียวเองแค่ร้อยแค่ร้อยเก้าเก้าเอ็ดเอง ยิงได้ไหมมีช่องยิงเปล่า
มันเล็งผมอยู่ ยิงได้ยิงได้
โอเคเพื่อนเก็บละ
แตก
เดี๋ยวอ้อมไปช่วยเพื่อนเก็บทีสามสี่ก่อน
ข้างล่างวิ่งมา
อ่าจะได้รีบไปช่วยเพื่อน
เพื่อนตายแล้วท่าน
เอา กลับบ้านเก่าไม่บอกกันเลย อ่ารอตรงนี้แหละสบาย
กลับบ้านเก่าต้องบอกไม่รู้วะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาทำไมเนี่ย
เอามันเอามัน มันหนีผมอยู่เนี่ยโอเค
ไม่ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเพราะว่าโดนลุม
เออ
ไม่ใช่ไม่ไหวเพราะว่าตัวเองรถตัวเองไง
เออ วีเคสามหกเพิ่งมา
อ๋อ
วีเคสามหกศูนย์หนึ่งเพิ่งมา
โอ้ เอ้ยขออีกนัดนึงโอ้อีกนัดนึงไม่ทันว่ะ
ไม่ทัน
ถ้าอีกนัดนึงเมื่อกี้ตายละโอเคไปเริ่มใหม่ต่อได้ไหมวะดูก่อนถ้าเริ่มใหม่ไม่ได้ผมก็จะตัดเหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนมันยังไม่แพ้นะมันน่าจะแพ้แหละจังหวะนี้
โอ้ตัดเถอะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย ชนะแต้มนี่
ชนะแต้มเหรอ ฝั่งเราหรือฝั่งนู้นนะ
เออเขาชนะแต้ม
ฝั่งนู้นนะ
ถ้าฝั่งเราหนีเขาชนะแต้ม
อ่า โอเคครับผมขอตัดนะครับ แต่อยากได้รถถังไอ้นั่นมากกว่ารถถังญี่ปุ่น tier เจ็ดมันเล่นน่าจะเล่นหนุกดี รถถังกลางอะ
รถถังคำไหนวะ
รถถังกลางไง
อ๋อกลาง
ใช่มัน
แมกกาซีนจูโตะเอ้ยชิโตะ
ใช่ มัน magazine ตั้งสามนัดแต่ว่า damage มันเบาไงมันเน้นแบบยิงกับต่อต่อรัวๆ
ไม่จริง ก็เป็นปืนแมกกาซีนเจ็ดสิบห้ามิล
อืม เค วี สองเห็นแต่ก่อนเขาปรับแต่ก่อนมันโหดมากเลยแต่ก่อนเกาะหน้านะแต่เดี๋ยวนี้มันปรับให้เกาะหน้ามันบางลง
คันไหน
เค วี สอง
มันก็บางอยู่นะ
เนี่ย
แต่ปืนมันอะแต่ก่อนแรงแรง
โดน nerf ละดีแล้วที่มันโดน nerf
แต่เดี๋ยวนี้ปูดแล้ว
โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับ
ปืนปูดแล้ว
ก็มาตาสุดท้ายแล้ว มาเอามาเร็วรถถังอะไรก็เอามา
อ่าได้ได้ได้
โอ้โหเอาอันนี้มาเลยล่ะ ไป
อ่าเปลี่ยนให้ก็ได้เปลี่ยนให้ก็ได้
ไม่เป็นไร tier หกมาเลย tier หกมาเลย เอามาเลย tier หกอ่ะอยากเจอเหมือนกันแหละ tier หก
อ่ะ คันอ้วนๆไปเลยแล้วกัน
ป้า อ้วนๆ
แอล ที อ้วน
เกาะเกาะหน้ามันไม่ได้หนามากเนาะ แอล ที อ่ะ
มันมันไม่ได้หนาขนาดนั้นอะ แต่ก็วิ่งเร็วอยู่แหละ
กำลังเก็บสายไทเกอร์อยู่ไทเกอร์สองกำลังจะไปไทเกอร์สองเลยกำลังเล่นอยู่
จริงๆก็ปั่นถึงอีร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บตังค์ซื้อ
โอ้ตังตังอันนี้เก็บง่ายไงมันได้พรีเมียมไอ้นั่นอะเอ้ยนั่นพรีเมียมแหละ
บัญชีพรีเมียมวะ
ใช่ ได้มาตั้งสิบสี่วันซื้อพร้อมกับไอ้รถถังเยอรมันอะที่บอกว่าอย่าซื้อน่ะ ที่แบบมันปลดล็อกได้แต่ว่าอันนี้มันเจาะเกาะแค่ร้อยแปดสิบเองอะ
ไอ้คันไหน วิไอ
คันเติมวิ tier หกอะ
อะไรนะ อ๋อเทียหก
อืมรถถังพิฆาต
ยานพิฆาต
ใช่นะครับ
ไอ้นั่นหรือเปล่าวะ ทิกเกอร์แม็กหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่ครับ เพราะว่าถ้าจริงอะเก็บถ้าจริงอะเอานิกเกอร์แมนอีกคันหนึ่งมาแล้วแหละเอ้ยกำลังจะเก็บตังค์ซื้ออีกคันหนึ่งเลย tier หก
นะ
มันเจาะเกาะแรงกว่ามันเจาะตั้งสองร้อย
นะ
สองร้อยสิบมิลลิเมตรหรือเปล่าหรือว่าสองร้อยหนึ่งนะ
โอ้ปืนแปดแปดเนาะ
อืม
ปืนแปดแปดเจาะแรงอยู่แล้ว
โชคดีนะเกมนี้ไม่มีคัตยุชา
ฮะ
ก็โชคดีที่มันไม่มีคัตยุชา รถยิงจรวดโซเวียตอะ
มันจะมาทำไมอ่ะ <laughs>
เอาอยู่ในนั้นไงอะไรนะไอ้พวกรถถังไอ้นั่นรถถังอัตจรอะ
อ๋อตระกูล
ใช่
ตระกูลพวกล้อยาง
ใช่ไอ้พวกรถถังปืนใหญ่ทั้งหลายที่แบบเอาไว้ยิงจากระยะไกลเห็นเห็นในคอมน่าเล่นมากเลยอะแต่แบบน่าจะแบบต้องใช้ความชำนาญระดับหนึ่งเลย
ลาพิตาลิยาปนียกรู ปาปุลี
เดี๋ยว ระวังระวังระวัง
มานิ
อะไรวะนะ
โก วีนาจีลนาปริกกจูชา นาวิโซ วีเมริกนาโต รอดได้ไงวะเนี่ย
โอริวาซันโซชันโคโนวาซือซือในนะปลาชนเลยไม่ใช่ละไม่ใช่เล่นรถถังญี่ปุ่นจะได้แบบพุ่งเข้าหาอย่างเดียว
รอด เออ <laughs> สปอร์ตให้แล้วนะคะ
สู้เพื่อพระองค์ประจักรพรรดิเออแต่อันนี้เราสู้เพื่อสหราชอาณาจักร
เจโนเอกาบันไซ
ใช่แล้วเออโอ้โหรอโอเคครับสองคันครับโอ้ไม่โดน
ถอยถอยถอย
โอเคหลบหลังบ้านหลังบ้าน
ถอยยังด่วนเลย ร้องเพลงรัสเซียได้ป่ะเราอ่ะหึ
ไม่ไม่ได้ลองได้บางเพลงเพราะว่าสำเนียงมันไม่ได้ไง สำเนียงไม่ผ่าน
มันไม่ได้ใช้สำเนียงหรอก ราสกาย
มันดักอะ เนื้อพุ่มมาเห็นไหม เสียงมาละอันนี้เสียงเข้าไมค์มันเบามากนะไอเสียงคนพูดอยู่คนนึงน่ะ
เสียงเบาก็ผมร้องเบานี่
ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเอาไมค์ไกลจากลำโพงโน้ตบุ๊กน่ะโอ้โหแล้วแบบ ออกไปยังไงวะเนี่ย
โอ้
อีกคันนึงก็รออยู่ในพุ่มอีกคันนึงก็แบบ เขารอเซกเราอยู่นั่นไงรอเซกเราอยู่ โอเคครับนั่นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าแชร์กดแชร์ถ้าไม่ว่าแล้วกด subscribe ส่วนตานี้ก็แพ้ยับเลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน